ไม่น่ารอดอ่ะจริงๆผมไม่น่ารอดอ่ะ มีแค่ปืนพกไปเล่นกับใครได้ โอ้เขาทรมานตัวเอง โอเคบอทนะ บอทแจกของ เอาแตกไปดิเอ้ยเพื่อน เอาละฮะผมก็ขอกล่าวสวัสดี ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile นะครับ หรือว่า Player Unknown Battleground Mobile นั่นแหละนะ ซึ่งวันนี้ผมมาทำคลิปนี้ ผมจะมาทำ challenge ที่ว่า ลงตรงที่คนเยอะที่สุด เข้าใจใช่ป่ะแบบโดดลงไปปุ๊บบวกกันเลยอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมจะทำแบบ challenge นั้นเลยนะ ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่รอดก็ไม่เป็นไรครับถ่ายได้เรื่อยๆนะ พอดีเมื่อวานนี้ครับ ผมอัดเกม ROV เล่นคีร่าเลนกลางนะครับ คลิปความยาวประมาณ 40 นาที เสร็จใช่ไหมผมก็เอามาตัดต่อพอตัดต่อปุ๊บ ตัดต่อเสร็จปุ๊บประมาณ 2-3 ชั่วโมง ตัดต่อเสร็จ จะพอร์ตวิดีโอ พอร์ตไม่ได้ครับไฟล์เสีย แบบ <laughs> เสียเวลาชีวิตไป3 ชั่วโมง เราจะมาอัดเกม PUBG แทงกันแล้วกัน นะแบบแก้หน่อยนะครับ คือแบบเสียดายคลิปมากครับ คือแบบเอ้ย ไฟล์เสียได้ยังไงวะ ผมก็รอตั้งนานนะพอร์ตมันพอร์ตไม่ได้คือไฟล์เสียนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นก็คือลงที่คนเยอะที่สุดนะ ตรงที่คนเยอะที่สุดเนี่ย ผมจะเล่นเป็นด่านนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ แซนฮอกครับ แซนฮอกนะ แล้วก็ มาคนเดียวด้วย เฮ้ยไปกับเพื่อนหน่อยดีกว่าปะ สองคนแล้วกัน โอเคครับ ผมจะรอดหรือไม่ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย โอเคครับผม จุดที่ในแบบนี้ที่คนจะลงเยอะที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าบูทแคมป์นะครับ ผมจะลงบูทแคมป์นะ ถ้าเพื่อนไม่ลงกูลงคนเดียวนะครับ
A few moments later.
เออหลาตี้เลย <laughs> มันโผล่หลาตี้เลย เดี๋ยวลงบ้านเล็กแล้วกัน ยังไม่ลงบ้านใหญ่นะครับ ลงบ้านใหญ่เดี๋ยวชิบหาย โอ้ไม่ได้ปืนเลยวันหนึ่งวันหนึ่ง เฮ้ย บวกกันแล้วเลย โอ้ยโอ้ยหน่วงหน่วง หน่วงเฉยหน่วงเฉย ขอปืนหน่อยครับขอปืนหน่อยครับโอ้ยแต่ปืนพก โอ้ยปวดใจว่ะแต่ปืนพก โอ้ยโอ้ย โอ้ยแหลกเลยอะ ไม่น่ารอดอะจริงๆผมไม่น่ารอดอะ ไม่แค่ปืนพกไปเล่นกับใครได้ โอ้เขาทรมานตัวเอง โอเคบอทนะ บอทแจกของนะครับ เอาแตกไปดิเอ้ยเพื่อน เฮ้ย ฟ้า sorry เพื่อน I am sorry
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ เดทจนได้โอ้ เดี๋ยวแย่หาว่าเพื่อน โอ้ โอ้คิตตี้วะเนี่ย โอ้ ขอร้องอะลงไปอย่าหน่วง ลงไปมีที่ฟ้าพี่หนึ่งก็ได้ โอ้ โคตรเยอะเลยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ยโอ้ยอย่ายิงโอ้ยไม่เห็นแล้วเจ๊กโอ้เวนกลับเอาเจ๊กไม่โหลดนะ โอ้ย ไม่มีปืนเลยอะทุกคน
Get over here!
ไม่อย่ายิงเราเพื่อนเราไม่มีปืนอย่ายิงเรา อย่ายิงเรา อย่ายิงเรา จุก จุกครับจุกจุก ตายโดนได้ปืนไม่มีเอเวเด้อ เฮ้ยไอ้ลูกซองไอ้เหี้ยลูกซอง ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ลูกซองไอ้ลูกซองไอ้ลูกซองโอ้โอ้เป็นการลูกซองโอ้โห เดี๋ยวลงมาบ้างดีกว่า โอ้จนได้ครับโอ้ย แบบปืนอย่าโหลดเยอะอย่าโหลดนาน เพื่อนก็ขอร้อง เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ อ้าวแตกหนึ่งครับเรียบร้อย แตกไปซะ ไอ้บอทเวน โอเค แตกไป บอทด้วย โอ้ เฮ้ย ว้าตายจะได้ โอเคครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้อย่างน้อยก็ <laughs> ตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไป โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ให้ผมด้วยนะครับผม